ณดินแดนที่ขุนเขาโอบกอดทะเลสาบ พัทลุงคือที่ที่ศรัทธาอย่างรากลึก และพลังศักดิ์สิทธิ์โบราณยังคงหายใจ วันนี้เราจะนำท่านเดินทางบนเส้นทางมหามงคล เพื่อค้นพบความหมายของพรศักดิ์สิทธิ์และเติมเต็มพลังชีวิต ผ่านเก้าสถานที่สุดขลังแห่งเมืองพัทลุง เริ่มต้นรับพรแห่งการคุ้มครอง
จากองค์พระพุทธนิรโลคันตราย ชัยวัฒน์จตุรทิศ
ผู้พิทักษ์แห่งทิศใต้ ให้ชีวิตปราศจากโพยภัย และรายล้อมด้วยความร่มเย็นเป็นสุข ปักหมุดความมั่นคง ณศูนย์รวมจิตวิญญาณของชาวพัทลุง เพื่อให้ชีวิตและการงานอย่างรากฐานแข็งแกร่ง ดั่งเสาหลักเมือง นมัสการพระพุทธไสยญาติในถ้ำ ณ วัดคูหาสวรรค์ เพื่อขอให้เส้นทางชีวิตและการงาน รุ่งโรจน์ดั่งทองทา ย้อนรอยประวัติศาสตร์ สู่เมืองเก่าชัยนุรี เพื่อขอพรจากบรรพชน และพลังแห่งผืนดิน ให้การเริ่มต้นทำสิ่งใดก็ตาม มีรากฐานที่แข็งแรง ศิลปิน ณ วัดท่าแค ต้นกำเนิดของมโนรา เพื่อขอพรแห่งเมตตามหานิยม และเสน่ห์ในการเจรจา ให้ใครเห็นก็รัก ใครทักก็เมตตา ปล่อยวางความทุกข์ กับการลอยประทีปศักดิ์สิทธิ์ ณ ถ้ำน้ำรอดวัดเขาแดงตะวันออก การมอบแสงสว่างให้ลอยเข้าสู่ความมืดในถ้ำ เปรียบเสมือนการปัดเป่าปัญหาและอุปสรรค ให้ลอยไปกับสายน้ำ เพื่อเปิดรับแสงสว่างและความสำเร็จเข้ามาในชีวิต เปิดศักราชแห่งความขลัง ที่วัดเขาอ้อ ตักกศิลาไสยเวทอันดับหนึ่งแห่งแดนใต้ ที่นี่คือตำนานที่ยังมีชีวิต เป็นแหล่งรวมสรรพวิชาโบราณ ที่ซึ่งผู้กล้ามาเพื่อเสริมอำนาจบารมี โดยหัวใจสำคัญ คือการระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ ผู้ก่อตั้งตำนานแห่งความคงกระพัน ย้อนรอยศรัทธา สู่วัดที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองพัทลุง สักการะพระบรมธาตุเจดีย์วัดเขียนบางแก้ว ซึ่งเป็นหัวใจของวัด เพื่อเสริมส่งบุญบารมีให้รุ่งเรือง และสืบทอดสู่คนรุ่นหลัง เดินทางสู่ความสงบในภายใน ณ ถ้ำวิปัสสนาแห่งสุมโน ที่ซึ่งความวุ่นวายภายนอกจะเลือนหาย เหลือเพียงจิตที่ปลอดโปร่ง และปัญญาที่สว่างไสว